โชว์โอเค1 2 3ปึ๊บโอ้ดูสิออกมาเป็นงวงช้างเลยอย่าเพิ่งถูใครออกมา ฟึดออกมาฟึด
August and Andy Stories สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้น้องแอนดี้มาทำอะไรเอ่ย
มาล้างจมูกครับ ล้างจมูกครับ
มาทำอะไรนะคะ ล้างจมูกอุปกรณ์ของแอนดี้มีอะไรหนึ่ง
1 2
ก็คือไซลิงพร้อมจุกใช่ไหมคะ
ไซลิง ใช่ครับ
สองก็คืออะไร น้ำเกลือ
น้ำเกลือแต่ว่ามัน
ซึ่งตอนนี้เราเทหมดแล้วฟูบอยู่ที่ไหน อยู่ในอะไร
แก้วครับ
อยู่ในแก้วนะคะเราใส่น้ำเกลืออยู่ในแก้วแล้ว จากนั้นเราจะทำอะไรคะ เราจะทำอะไรคะ
อีกแต่จมูกครับ
เราจะยิงใส่จมูกตอนที่มามีจะยิงน้ำใส่จมูก
ยิง
แอนดี้จะต้องทำยังไง
ครับให้มันไหล ลงครับ
อ้าอย่างเดียวไม่พอต้องทำอะไรอีกก้มหน้าด้วยใช่ไหมคะ
นะครับ
ก้มหน้าอ้าปาก
แบบนี้ครับ
เพื่ออะไรคะ เพื่ออะไรคะ
เพื่อ จะไม่ เข้าปาก
น้ำมันจะไม่ทะลุ
แล้วก็เข้าท้อง
ไม่ทะลุลงปอดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเวลาเราอ้าปากมันจะมีลิ้นปิดกั้นไม่ให้น้ำมันไหลเข้าไปในร่างกายมันจะไหลทะลุออกมาจมูกข้างนี้ทะลุออกมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมคะแล้วทำไมวันนี้แอนดี้ถึงอยากล้างจมูกเพราะว่าอะไรคะ
ทีนี้ เพราะว่าหายใจไม่ออกครับ
อ๋อหายใจไม่ออกแล้วล้างจมูกเราช่วยให้หายใจออกไหมคะ
ครับ
ช่วยไหมคะ
ช่วยครับ
ช่วยครับอย่างนั้นเริ่ม
ทีนี้โต ให้มามีเลยครับ
อย่างนี้เริ่มต้นทำยังไงคะ
นี่ครับมามีต้องสวัสดีด้วย
สวัสดีค่ะเริ่มต้นก็คือเราจะต้องดึงน้ำนะคะ
ครับ
ออกมา ฟืดเข้าไซลิง
ว้า ว
คราวนี้ถ้าเผื่อมันมีอากาศเราต้องไล่อากาศให้หมดก่อนนะคะค่อยๆตั้งไซลิงขึ้นแล้วเราไล่อากาศขึ้นออกมา จนมีน้ำเต็มอยู่แต่ถ้าไม่มีอากาศก็โอเค
ว้าว
คราวนี้น้องแอนดี้ ผ้าหลุด <laughs> น้องแอนดี้พร้อมหรือยังคะ
ว้า วผมเลยครับ
พร้อมก็ก้มหน้าแล้วทำยังไงคะ
อ้าปากครับ
โอเคหนึ่ง
นี่แบบนี้ครับ
เดี๋ยวโชว์โอเค1 2 3ปึ๊บโอ้ดูสิออกมาเป็นงวงช้างเลยอย่าเพิ่งถูใครออกมา ฟึดออกมาฟึด ฟึด มาล้างให้อีก
ยังไม่ออกอีก
ยังไม่ออกอีกดูสิ1 2 3อ้าปาก
อ่ะ
โอ้ไหลออกมาแล้วดูผลงาน ดูผลงาน ดูดิดูผลงานเสมหะไหลออกมาเห็นไหมคะ โอเคเมื่อกี้
7 8 9
แอนดี้ ล้างจมูกแล้วแอนดี้รู้สึก
เมื่อกี้ได้โชว์แล้วนะครับ
ใช่ล้างจมูกแล้วเมื่อกี้รู้สึกยังไงคะ ปืดไป2 ครั้ง
สบายครับ
หายใจโล่งขึ้นไหมคะ
โล่งขึ้นครับ
โอเคคราวนี้เรามาล้างไล่สิ่งสกปรกออกอีก2ครั้งนึง
สองครั้งเป็นแบบนี้หมดข้างหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
โอเค
เฮ้ย
พร้อมหรือยังพร้อม
ไม่ครับให้ ไม่ครับ
แอนดี้ทำเองเหรอครับ
ใช่
อย่าดีกว่าจะทำเองเหรอครับ
ทำเองให้มัน มาตรงนี้ถึงก็ทำ
ต้องทำเร็วๆถ้าทำไม่เร็วเดี๋ยวเผลอสำลักเข้าไป
โอเค
โอเค อย่างนั้น
มันนี่เหรอ
ก้มหน้าอ้าปากพร้อมพร้อม คราวนี้เราถามว่าเราต้องทำกี่ที เราต้องทำกี่ทีก็คือ โอเคถามว่าเราต้องทำครั้งนี้กี่ทีก็คือทำจนกว่าน้ำที่มันไหลออกมาจากจมูกน้องแอนดี้หรือว่าลูกของเรานะคะจะ
เอ้ย
ใสนะคะ1 2 3ปีอะโตโต จนใสไม่มีน้ำเหนียวเหนียวออกมานะคะและจากนั้นเราค่อยสลับไปล้างอีกครั้งหนึ่ง
นี่ครับ
ครับมา
มาตรงนี้นะครับ
อีกทีหนึ่งค่ะ one two three อาโต อาโต พูดออกมา ครั้งนี้ ต่อไปครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งยิ้มหน่อย อีกครั้งหนึ่ง1 2 3อาโต เห็นไหมมีน้ำมูกไหลออกมา คราวนี้
เหลือแค่นิดนึงครับ
ค่ะเมื่อกี้เราล้างข้างนี้แล้วข้างนี้ก็มีเศษออกมาแล้วคราวนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ว้าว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 เกือบ
ลุกขึ้นยืนดีๆลูกยืนดีๆยืนดีๆอีกครั้งหนึ่งอาโตอาโตอาโตไม่หยีนะอาโตอาโตอาโตอา
เอ ดี
หนูต้องก้มหน้าด้วยลูกน้ำมันจะได้ไหลออกมาง่ายๆ1 2 3ก้มหน้ายืนดีๆครับ ยืนดีๆ ยืนตรงๆยืนตรงๆก้มหน้ายืนตรงๆก้มหน้า แล้วทำยังไงคะ เลยคะ อ้าปากแล้วพูดออกมาอ้าเลยก้มหน้าแอนดี้ก้มหน้า อ้าพูดอ้า
อะ
พูดออกมาดีขึ้นไหมคะ
ดีขึ้นครับ
มา
แค่นี้
ล้างหน้าให้
ว่าจริงๆก็พอแล้วนะครับเดี๋ยวมันเหลือนิดหน่อย
พอแล้วครับ ยิ้มยิ้ม มองกัน ยิ้ม แล้วจะบอกว่ายังไงขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมน้องแอนดี้ครับผม สวัสดีครั
ครับ
บ happy ไหมครับล้างจมูกเสร็จแล้ว happy ไหมครับ
happy ครับ
happy ทำมือยังไง อ่ะ bye bye ท่านผู้ชม
บ๊ายบาย
bye bye สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
Thank you for watching. Don't forget to subscribe.